ปางอธิษฐานเพศบรรพชิต หรือ pang mahapinetkrom มีตำนานดังนี้ คือเมื่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าบังเกิดเป็นสันตุสิตเทวราช เสวยทิพยสมบัติอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ครั้งนั้น ท้าวมหาพรหมและเทวราชในสวรรค์ทั้งหกชั้น ชวนกันไปเฝ้ากราบทูลอัญเชิญพระโพธิสัตว์เจ้า ก็ได้จุติลงไปบังเกิดในมนุษยโลก เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า แสดงธรรมสั่งสอนประชากรให้รู้ธรรมะและประพฤติธรรม สมดังที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีตั้งพระทัยไว้ตั้งแต่แรก ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เจ้าทรงพิจารณาดูมหาวิโลกนะ มหาวิโลกนะสี่ประการก็มี หนึ่ง กาลเวลา สอง ประเทศ สาม ตระกูล สี่ มารดา ห้า อายุ เห็นว่าอยู่ในสถานอันสมควรแล้วก็ทรงรับคำเชิญ ต่อมาก็เสด็จจุติลงมาปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมหามายาเทวี พระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ ณ เมืองกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะชนบท ปรากฏแก่พระนางเจ้าทรงพระสุบินนิมิต เมื่อเวลาราตรีเพ็ญเดือนแปด ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี ว่ามีพญาเศวตกุญชรชาติ ชูดอกบัวบุณฑริกมีกลิ่นหอมเข้ามาเฝ้าพระนาง ครั้นพระนางเจ้าตื่นบรรทมแล้ว ก็ได้นำความฝันขึ้นกราบทูลพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชสวามี ก็ได้รับคำทำนายจากโหราจารย์ว่าจะมีพระโอรสเป็นชาย มีบุญญาภินิหารยิ่งใหญ่ หาผู้ใดเสมอมิได้ พระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงสดับก็ทรงโสมนัส โปรดให้แจ้งจัดการบริหารพระครรภ์พระราชเทวีเป็นอย่างดีทุกประการ ครั้นพระนางเจ้ามายาราชเทวีทรงพระครรภ์ถ้วนทศมาส ทศมาสก็คือสิบเดือน ได้ทูลลาพระสวามีเสด็จเยี่ยมพระญาติยังเทวเทวทหนคร โดยพระราชยานสีวิกามาศก็คือวอ ในวันวิสาขปูรณมี เพ็ญเดือนหก ออกจากพระนครกบิลพัสดุ์เวลาเช้า ถึงป่าลุมพินีสถาน อันตั้งอยู่ในระหว่างพระนครทั้งสอง อันเป็นรมณียสถานเสด็จเข้าพักร้อนยังร่มไม้สาละพฤกษ์ ขณะนั้นประจวบลมกัมมัชวาตหวั่นไหว ลมกัมมัชวาตก็คือลมเบ่งเวลาจะคลอดบุตร ลมกัมมัชวาทก็หวั่นไหว ประชวรพระครรภ์ใกล้ประสูติ เจ้าพนักงานก็รีบจัดสถานที่ถวายเท่าที่จะจัดได้ พระนางเจ้าได้ประสูติพระราชโอรสในสถานที่อันเป็นมหามงคลนั้นโดยสวัสดี เมื่อพระกุมารเสด็จจากครรภ์โพธรของพระชนนีแล้ว ได้เสด็จดำเนินไปได้เจ็ดก้าว อันนี้เป็นการกำเนิดครั้งแรกก็มหัศจรรย์ เกิดมาก็ได้เดินได้เจ็ดก้าว ดำรัสอาสภิวาจาเป็นมหัศจรรย์ ยิ่งว่า อัคโคหมัสมิ โลกัสสะ เชโถหมัสมิ โลกัสสะเสโถหมัสมิโลกัสสะ อะยะมันติมาชาติ นัตถิธานิปุ ปุน ปุนัพภโว ความว่า ในโลกนี้เราเป็นยอด เป็นผู้เจริญที่สุด เป็นผู้ประเสริฐที่สุด การเกิดของเรานี้เป็นครั้งสุดท้าย ภพใหม่ต่อไปไม่มี ขณะนั้นโลกธาตุก็บังเกิด บุพนิมิตปาฏิหาริย์ต่างๆ บันดาลให้แผ่นดินไหวเป็นอัศจรรย์ อันนี้เป็นปาฏิหาริย์อัศจรรย์ครั้งที่สองคือครั้งแรกก็คือเกิดมาเดินได้เจ็ดก้าว เดินได้เจ็ดก้าว แล้วตอนพระองค์ตรัสก็เกิดโลกธาตุเรียกว่าหวั่นไหว เกิดแผ่นดินไหว มีบุพนิมิต มีลางบอกเหตุต่างๆ ให้เห็นเป็นอัศจรรย์